สวัสดีค่ะ วันนี้ฮันน่าจะไปที่ตัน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 ไปที่ร้านอะไรนะ
เรือนไทย
เรือนไทย
วันนี้อ้ยากไปกินอะไร
เย อยากไปกินอะไรก็ไม่รู้
จุ้งเผา
โอ้โหโอ้
ตอนนี้เราต้องใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฮันน่าจะไปที่ร้านเรือ
เรือนไทยกุ้ง
กุ้งเผา
ที่ไหนคะ
ที่อยุธยาค่ะ
ค่ะ ไปกันเลยไหม
แต่ ไปกันเลยค่ะแต่ว่า ขอบอกเลยว่าวันเนี้ยฮันน่าหลับแน่
ปิดกี่โมงไม่รู้เนาะ
ปิด6 โมง
เรามาที่เรือนไทยจุ้งเผา เมนูแนะนำ เอาไปสิ ไปนั่งที่เดี๋ยวป๊าไปให้ไปเดี๋ยวเอาไปเลยคันนะเอาไปเลยเดี๋ยวมาใส่เงินให้ เอาไปสองห่ออ่ะ อย่าจับอีจับ
ปลามันคือตรงไหนปลามันคืออันไหน
ในขาหนึ่งขาหนึ่ง ปลามันคืออันไหนคืออะไรแปลไทยเป็นไทย
ปลามันอยู่ตรงไหน
ฮะ
ปลามันอยู่
ปลาก็อยู่แม่น้ำสิเราไปถึงแม่น้ำนี่ โหร้านใหญ่มากเลยเนาะ ไป ได้เลยค่ะแล้วเธอเลย ฮันน่าเดินดีๆ แล้วฮันน่าปลาอยู่ตรงนู้นตูมเลยนะ
ได้เนี่ยปลาเพียบเลยลูก นั่นน่ะฮันน่าดูปลาเห็นไหม ลอยอยู่ตรงนั้นน่ะเต็มเลย
ไหนเขาดูหน่อยเขาดูหน่อยเขาดูหน่อย แล้วมัน อ่ะ นี่ ลมแรงมากไปทางนู้นไหมทางนู้นดีกว่า
เนี่ยจับตรงนี้นี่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 เนี่ยซอกเนี้ย
ไม่ไปเล่นตรงนู้นง่ายกว่า เออ เราสั่งได้ไหมอ่ะ
ได้
มา มา โอ้ยมีปลาเสือต่อด้วย อาเตอร์ เยอะเลย ว้าว อ่ะฉันได้ครับอ่ะ อืม เตอร์
ว่า ก้ามปูข้างนอกไปทำอะไร ทานแต่ก้ามปู ก้ามกุ้งอ่ะเขาบอกก้ามปูแต่ไปทำอะไรวันเนี้ย เขาบอกว่ามีอะไรอ่ะผัดไข่ อ่ะข้างหน้ากุ้งป๊าป๊ากุ้งให้แน่กินหน่อย
อ่ะ อันนี้กุ้งใหญ่นี้เลย อ๋อว่ากุ้งอันเนี้ยอร่อยสุดแล้วลองดู ฮะ ลองชิมหน่อย
ชิมคำนึงเหมือนกุ้งทะเลหรือเปล่า
<laughs> ตัวอะไรวะเนี่ยฮะ อ๋อเดี๋ยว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 โอเค
อร่อยไหมลูก ให้น้ำจิ้ม
อืม
ปลาข้าว
นี่ไงพระรามแปด
อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
ชิมแล้วนะไปกินฝั่งนี้
อ่ะจะเอาอะไรอ่ะ
กินไข่
จะต้องเอาไปคลุกกับข้าวป่ะ
ดูข้าวก่อนนะ
อืม
คำนี้
อร่อย เขาไม่เคยว่าเคยเหรอ ไม่เหมือน
โอเค
ละมุนมาก ดูดี
<laughs>
หายางรัดให้
ชุ่ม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  ชุ่มชุ่มชุ่ม
กินได้เลยเออกินได้เลยลองชิมซิไม่ได้เผ็ด
มันมีอะไร ร้อน เอาผักด้วยเอาผักด้วย เอ็มคิดว่าเขา
หนูลองชิมไหม
เข้าไปไหม
เอามือไปจกอีกแล้วนะ
ไม่ได้เลย
งัดไปเลย
โอเค
อะไรคะให้ฉันถือหรือยังไง
ใครเคยกินเลย จิ้มด้วย
นะโมตัสสะ พร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่ะ
เข้าไป
เข้าไปเลยเข้าไปเลยนะธันวา
โอเคเมื่อกี้เรา ไหว้ไปแล้วเพราะฉะนั้นเราถวายวางนู้นนู้นไม่ทำอย่างนี้ไม่ทำ
ป๊าป๊าคะ
ครับลูก
อันนี้ที่เขาแปะสีเหลืองคืออะไรเหรอคะ ที่เขาแปะสีเหลืองคืออะไร
อ๋อทองคำเปลวครับ
อยากทำมากเลย
ไม่แน่ใจท่านถวายพระ เก่งมากเลย
ต้องเขย่า
ให้ ให้ใช่แล้วให้ออกมาแค่เดียว
ขอพรได้เลยอยากได้อะไรก็ขอพรเลย
<laughs>
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
แล้วมาเร็ว
อันเดียวก็ต้องงี้ดิอย่างนี้อย่างนี้เราทำอ่ะเอออันเดียว ช้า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 
เออลงมา
อันเดียวนะ
มันไม่ออกมาสักทีอ่ะ มันไม่ออกมาสักที
นี่ไงออกมาแล้วได้เบอร์อะไร
เลขอะไร เลขอะไรอะ
เบอร์อะไรคะ
เลขสี่
ไหนก็ดูสิ สี่ ว่าจริงๆด้วยที่สี่นี้ไซเหมือนไกลคู่มิได้รู้ยามพบประสบสองเหมือน ลูกไก่ฝูงเดียวเที่ยวคะนอง ตัว เบาๆนะไม่เสียงดังนะ
ให้ใครเข้าไป
เดี๋ยวให้มามีพาเข้าไป
เยอะตั้งด้านนี้
ซ้ายขวา10
ไม่มีล็อกกัน
ลองก้าวสู่อนาคต
ค่ะลูก
พระเจ้าเหรอคะ เหมือนพระพุทธเจ้า ตอนตรัสรู้
อืมเก่งจังเลยรู้เลยค่ะ ลองโดนออกไปสิ
มามี
ฮะ เราติดหมดแล้วลูกปะ เตอร์ทำไมจับทูบอีกแล้วนั่นน่ะล้างมือ
ขอล้างด้วยได้ไหมคะ
ค่ะ ล้างเลยลูก
อยากไปวัด
อ๋อนี่ไงรถเราแล้วนี่ไง